สวัสดีจ้า Happy Birthday to me นะจ๊ะ วันนี้วันเกิดเลยนะจ๊ะ ก็จะเข้าป่า เข้าดงเข้าป่านะคะ ชมสวนหยอกสวนยางไปนะจ๊ะ <laughs> เราจะมี
ภารกิจพิชิต
เอ่อ ไปหาหลวงปู่ศิลานะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องผ่านนะจ๊ะ ผ่านป่าหมอกป่ามันผ่านประมาณนี้นะคะ
สวนหยอกสวนยาง
เขาปลูกมันอะไรเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ เราจะเดินทางนั่งโดยสามล้อนะคะ
มุ่งหน้าสู่นะจ๊ะ
ตาเพื่อนนะไปยังวัดหลวงพ่อปู่ศิลานะจ๊ะ ไปกับยายตุ่นสองคนนะจ๊ะ เออ อันนี้ฉันก็หัวฟูไปเลยจ้ะ แล้วบัดตาทีนี้ก็ได้ฟีลบรรยากาศนะจ๊ะ
จ้า
กินลมชมวิว อันนี้ตาเพื่อนบอกว่าแต่ก่อนอยู่วัดนี้นะคะ ท่านอยู่วัดจะหลายมากนะจ๊ะ
คนนี้ก็คือ
หลายหลายว่าสั้นว่า อันนี้ก็ถึงแล้วนะจ๊ะ เรามาถึงแล้วเขาก็จะเรียงคิวเป็นแบบจังซี่นะจ๊ะ
เรียง
คิวแล้วก็ทยอยทยอยกระตอดกระตอดขึ้นไปนั่งข้างบนกันเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้พอเรามาถึง
อุ๊ยฉันเห็น
นะจ๊ะ ปู่ปู่เพิ่นก็นั่งเว้าอยู่นะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ ฉันก็ซูมเอายังไปไม่ฮอดนะจ๊ะครั้งแรกในชีวิตรู้สึกว่าโชคดีมาก
ไปครั้ง
เพราะว่าตาเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะเห็นท่านนะคะวันเกิดค่อยพอดีนะคะ
พอดีค่อยไป
ค่อยก็บังเอิญเห็นท่าน แต่ในใจไม่คิดหรอกว่าจะเจอท่านนะคะคิดว่าภารกิจหรือว่าเราไม่เจอหรืออะไรยังไงก็บ่ฮู้นะจ๊ะคือโชคดีจ้า
อาจจะติดภา แต่มื้อนี้
โชคดีหลายที่ไปพ้อท่านนะคะ ยกมือใส่หัวสาธุขอให้เฮงรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ และก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บในวันเกิดของข้าพเจ้า birthday นี้นะจ๊ะ ข้าพเจ้าก็นั่งอยู่ฝั่งนี้ หาอีแม่บ่เจอนะจ๊ะ นั่งอยู่ฝั่งไหนก็บ่ฮู้จ้า
ส่วนผมฉันก็จะอยู่
ทรงประมาณนี้นะจ๊ะ หัวเถิกเมื่อเกิกเลยนะจ๊ะ นั่งอยู่ เออ รอซอมเบิ่งนะจ๊ะ ว่าเขาจะออกมาทางไหน
รู้สึก
เป็นมีความสุข รู้สึกโชคดีที่ท่านได้คุ้มครองวันนี้
ครั้งแรกในชีวิต
ไปก็เจอท่านเลย มีคนขายลอตเตอรี่บอกว่าพุ่นพุ่นพุ่นเจ้าไปทางพุ่นเลย เขาก่อนที่เพิ่นสิไปว่าซั่น ท่านมีภารกิจจะต้องไปต่อที่ใดที่หนึ่งนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าเราต้อง เอ่อ รีบไป อุ๊ย รู้สึกดีใจมากเลยพวกเธอที่ฉันได้ไปเจอเนาะ
แต่เพื่อนบอกว่า
ถ้ามามาทีหลังมามอเตอร์ไซค์ได้เลย โอ้ ท่านคง ท่านของฉันนี่นะ คงจะไม่ชอบมอเตอร์ไซค์แน่นอนเลย เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะโยนพวงมาลัยนะคะ
ช่วงจังหวะ
ฉันแหละโดนเหยียบไปหมดเลย ผู้แถผู้เฒ่าก็มาอยู่เทิงหน้าสัน ฉันก็บ่ได้อีหยังเลยนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าเหยียบฉันไปเลยนะคะ บางทีขนมหลกตกอยู่บนลงหว่างขาฉัน <laughs> ก็มีผู้ชายนะจ๊ะ โอ้โห ญาติพวงมาลัยกันใหญ่เลยดูสิ บอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ใครๆก็อยากได้นะคะ แต่มาเหยียบหัวสันนี่มันสันก็อยากได้คือกันนะคะ
เพราะว่าบ่ถูกนะจ๊ะ
ได้อะไรจ๊ะ ได้คนเหยียบนะคะ ล้มลงใส่ก็พองนะจ๊ะ
ชุลมุนวุ่นวาย
มากอุดร ขอนแก่น นอร์วอก นอร์เวย์ มาหมดเลยนะจ๊ะ โอ้โห มาเคารพสักการะท่านนะจ๊ะ นี่ของที่ฉันจะเลือกกลับบ้านก็จะเป็นกำไลรวยร้อยล้านพันล้านมหามงคลอันนี้ยิ่งใส่ยิ่งรวยร่ำร่ำรวยรวยขึ้นไป ฉันก็จัดมาซะหนึ่งดอกเบาๆนะจ๊ะ
หนึ่งอัน
ฉันก็จัดเลย แล้วก็ก็ได้เลิกกลับบ้านเดี๋ยวไปใหม่นะจ๊ะ
แล้ว
สงกรานต์อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเจอกันอีกจ้ะ